ชมบรรยากาศธรรมชาติลูกตำลึงครับผม บดข้อกระต่ายนะเพิ่ม บดที่สร้างบาร์เบอร์ก่อน ตัดผมในข้อครับผม เพิ่มมีลูกตาลด้วย อ่ะ เพิ่ม เมนูวันนี้ครับนะเพิ่มครับผมวันนี้ มีสามชั้นกับพริกหยวกไว้นะเพิ่มรังสรรค์เมนู เพิ่มจะผัดยังไงครับผม อร่อยอร่อยอยู่แล้ว สามชั้นลงมาคั่วกับกระทะก่อนครับผม ยังไม่ต้องใส่น้ำมัน เตรียมสับ อย่างเด็ดครับเมนูนี้ เตรียมมาเลย เพิ่มพริกแดงครับผม หอมมากเลย น้ำมันนิดหน่อย พริกหยวกหอมใหญ่มาแล้วครับผม แซ่บครับเมนูนี้ใส่มีสามชั้นก็พริกหยวกลอก จัดตามครับ เข้ากันสุดๆ จานนะเพิ่มสีน้ำปลา นี่คือกลมกล่อมเข้ากันสุดๆเลยครับผม สุดท้ายต้องมีต้นหอมนะครับ รับประกันความอร่อยแต่ถ้าเพิ่มจะเรียกเมนูนี้ว่าผัดพริกสด <laughs> พูดจากันเพิ่มพูดให้หน่อย
ผัดพริกสด
โอเคครับผม สำเนียงบ่ได้ครับผมต้องบอกอีสานบ้านเฮา สุดยอดเมนูนี้
ผัดพริกหยวก
พริกไทยหอมๆน่าจะเรียบร้อยครับผม
ผัดนานเปลืองแก๊สครับ
โอเคครับ บรรยากาศแดดๆนะ จวดกันเลย สามสันกำลังเยิ้มๆ พอดีเลยน้ำมันกำลังแตกหอมๆ พริกน้ำปลาลงไปครับผม ใส่น้ำปลาด้วย นี่ สะใจแน่นอนครับ สวัสดีครับผม ไปเที่ยวตกป่าพายุเขามาไม่ได้ตกฮอดป่าครับผม กลับมาบ้าน ร้านน้าเพิ่มเหมือนเดิมครับผมแซ่บที่สุดในโลกแล้ว มื้อนี้เป็น สามชั้นผัดพริกหยวกครับผม ลองเบิ่งครับเมนูนี้บอกเลยแซ่บมาก ลืมเอาไม้มา รีบครับผมหิวข้าว กลับมา ที่เขาก็มากเลยก็พริกหยวกต้นหอม ไข่ดาวมันเยี่ยม สุดยอดเมนูเนี่ย หวานสุดๆ ชิ้นใหญ่ๆหมู ลืมปิดไมค์มาครับผม บ่ได้ยินเสียงสูดเลย สุดๆ เมนูต้องเป็นคนมักกินผัก จู่ไม่เลียวกับว่าได้ ต้นหอมนัมเบอร์วันเลย โอเคเฉียบ แซ่บมาก นี่พริกหยวกไปอย่าลืมต้นหอมครับผมหอมไง เข้ากันแซ่บมากเลย เสียทำได้แน่เบิ้งฝีมือเพิ่มเอา สุดยอดเลยแหละ หัวไฟมันหอมกว่าสันแรก บ่ใส่น้ำมันเลยเหมือนสามชั้น แซ่บมาก อากาศดี เสียงหกห่วงหลายๆครับ เดี๋ยวน้อยเว้ยไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน เป็นหน้าตายังไงเนาะหมูเถียวเดี๋ยววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วเว้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนเร็ว เดี๋ยวสบายดีไหมครับ เอาขาลงในลูกฟุตบอลออกไม่ได้ออกได้แล้ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับผมชื่อเตียวเตียวนะครับผม ผมชื่อก๋วยเตี๋ยวนะครับผมชอบเล่นฟุตบอลนะครับผม ชอบเล่นฟุตบอลนะ แล้วก็นอนเฝ้าบ้านยายถึงไปตลาด กว่าจะกลับมาโอ้นี่บอก เดี๋ยวต้องลูกนี้เห็นบอก เลี้ยงมาเลี้ยงมา เลี้ยงมา เลี้ยงมา เรียบร้อยแล้วคราวนี้ปุ้งโอ้โอ้มีท้องกับผมเดี๋ยวโดนหลอก โดนหลอกหงายท้องปังง่างเลยเว้ย <laughs> หงายท้องปังง่างเลยเว้ยโดนหลอก โอ้เตะผิดเว้ย เตะผิด เดี๋ยวโดนหลอกเว้ยเดี๋ยวโดนหลอกเว้ยครับเดี๋ยวโดนล็อกคอไว้ล็อกคอไว้ไปเหมือนเดิม ออกมา ออกมาออกมาได้ไหม กิ้งมันออกมาก่อนหันมาคราวนี้นะ เลี้ยงมา โอ้ยเร็วเร็วเว้ย เดี๋ยวโดนล็อกคอไว้อย่างนี้นะ ล็อกคอแล้วก็ดึงลูกบอลออกมาดึงออกมาแล้ว เป่งเป่งเป่ง เป่ง เลี้ยงมาเลี้ยงมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยงไปเลยนะเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงมาเร็ว หายเลย หายเลยเว้ยโอ้ เที่ยวนี่เลี้ยงมา โน่นทันวะ โอ้ ไปแล้ว หาพอแล้วข้ามาอิ่ม ข้ามาอิ่มโพด เล่นกับเตี๋ยวไม่ไหวหรอกเว้ย เล่นกับเตี๋ยวไม่ไหวข้ามาอิ่มโพดเว้ย เอา เดี๋ยวมาทางนี้มา ทางนี้ไหมล่ะ หมดเลยนะจัดการกันเลย พอละ พอแล้วเว้ย เล่นนิดหน่อยพอ ตึ้งตึ้ง โอ้ลงทางนั้นเสยมันลงทางนั้นเสยบ่ นะหัวมา หัวมา มันเหนื่อยแล้วนั่น